สวัสดีค่ะทุกๆท่านสวัสดีตอนเช้าๆนะคะวันนี้ก็มาเจอมาเจอกันนะคะ วันที่สิบสามนะคะสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะทุกท่าน วันนี้ก็มานำแนวทางดีๆมาฝากเหมือนเดิมนะคะทุกท่าน มาดูข้อมูลแนวทางกันนะคะก็หลายสำนักก็ปล่อยออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกท่าน มาดูคู่โต๊ดบนนะคะของน้องเฟ่นะคะทุกท่าน แนวทางที่เข้างวดที่แล้วนะคะทุกท่านเอสก็นำมาฝากนะคะคู่โต๊ดบนน้องเฟ่นะคะหนึ่งสิงหาคมหกแปดนะคะ มาเข้าที่ห้าสองและห้าแปดนะคะไปล่างห้าศูนย์ด้วยนะคะท่านเข้านะคะห้าสองห้าแปดคู่โต๊ดน้องเฟ่นะคะงวดที่แล้วนะคะทุกท่านหนึ่งสิงหาคมหกแปดเข้านะคะ มาดูสิบหกสิงหาคมนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะทุกท่านคู่โต๊ดนะคะอ่านคกหรือว่าน้องเฟ่นะคะทุกท่าน สามแปด สามเก้า สามหนึ่งนะคะสี่แปด สี่เก้า สี่หนึ่งนะคะหกแปด หกเก้า หกหนึ่งนะคะทุกท่าน ตามนี้นะคะ ก็เป็นข้อมูลแนวทางให้เหมือนเดิมนะคะอ่าคัดเอานะคะทุกท่าน อ่างวดที่แล้วก็เลขเด่นของน้องเฟ่กำลังวันคือสามหนึ่งสี่นะคะทุกท่านสามหนึ่งสี่นะคะทุกท่าน ก็จะเหลืออ่าได้ข่าวหนึ่งดับบนนะคะทุกท่านสี่ก็ดับบนนะคะได้ข่าวว่าเหลือสามตัวเดียวนะคะทุกท่าน ก็ เซียนบอกมานะคะก็มาดูตามนี้นะคะทุกท่านคู่โต๊ดนะคะสามแปด สามเก้า สามหนึ่ง สี่แปด สี่เก้า สี่หนึ่ง หกแปด หกเก้า หกหนึ่งนะคะทุกท่าน พิจารณาด้วยนะคะหกเลยหนึ่งดับบนนะคะทุกท่าน ตามนี้นะคะ ได้คู่โต๊ดแล้วก็มาดูหลักร้อยกันนะคะ ของแอดบนดินแผ่นฟ้าปล่อยมาแล้วนะคะทุกท่านหลักร้อยงวดที่สิบห้าติดนะคะสองห้าสามแปดนะคะสองห้าสามแปดหลักร้อยนะคะสิบหกสคสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะทุกท่าน ก็ อ่ะสองห้าสามแปดนะคะมาดูเลขดับอ่าหลักร้อยแอดดาวนะคะแอดดาวดับเจ็ดดับสามดับห้านะคะทุกท่านดับเจ็ดดับสามดับห้านะคะดับอยู่หลายงวดนะคะสิบหกสิงหาคมหกแปดนะคะ ก็จะเหลือแค่อ่าแปดและสองนะคะหลักร้อยนะคะทุกท่านแปดและสองนะคะพิจารณาด้วยนะคะทุกท่าน มาดูของอ่าอ่านางฟ้าราศีมังกรนะคะแอดยังไม่ได้ลงให้นะคะทุกท่านขออภัยด้วยมืดๆหน่อยนะคะ หกหนึ่งหกสองหกสามนะคะเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามแปดหนึ่งแปดสองแปดสามข้อมูลบนนะคะทุกท่าน มาตามต่อแอดมิสเตอร์บอลนะคะปล่อยออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกท่าน ก็ตามนี้นะคะมิสเตอร์บอลสิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะสามเจ็ดสอง แปดเจ็ดสองนะคะเก้าเจ็ดสอง เจ็ดเจ็ดสองนะคะ เจ็ดสามเจ็ดนะคะแปดเจ็ดสามนะคะเก้าเจ็ดสามนะคะวิ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะคะ เจ็ดสอง เจ็ดสาม หกเจ็ดแปดเจ็ดนะคะสองตัวนะคะ หกสอง หกสาม แปดสอง เก้าห้านะคะทุกท่าน ตามนี้นะคะทุกท่านแกรบแกรบแกรบของแท้แน่นอนนะคะ แนวทางของมิสเตอร์บอลงวดที่แล้วก็เข้าอ่ะศูนย์ห้านะคะทุกท่านเลขเด่นไม่เข้านะคะ มาตามต่อแนวทางของอาอสนามบินน้ำนะคะชุดรูปแบบนี้นะคะทุกท่าน ล่างอย่างเดียวนะคะสิบหกสิงหาคมหกแปด แปดหนึ่ง แปดสามกันสองแปดนะคะแปดหนึ่ง แปดสามกันสองแปดนะคะทุกท่าน ข้อมูลล่างนะคะ ก็มาดูแนวทางนะคะของเกนุกนะคะ วันที่แล้วก็เข้านะคะ เกนุกใบแท้แน่นอนนะคะทุกท่านแอดก็ตามให้สองสองศูนย์ฟันศูนย์ไทยนะคะสิบหกสิงหาคมหกแปดนะคะศูนย์หนึ่ง ศูนย์เก้า ศูนย์แปด เก้าหนึ่ง เก้าสอง ศูนย์สองนะคะทุกท่านสองสองศูนย์นะคะ เบ็ดเดียวสองสองศูนย์นะคะทุกท่านตามนี้นะคะ ก็มาตามต่อนะคะทุกท่านของหมาน้อยคอยรักนะคะปล่อยออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกท่าน สามตัวบนก่อนนะคะทุกท่านสิบหกสิงหาคมหกแปดนะคะอ่าสามแปดหก สามแปดเจ็ด สามเก้าหก สามเก้าเจ็ดนะคะสองตัวก็แปดหก เก้าหก นะคะแปดเจ็ด เก้าเจ็ดนะคะทุกท่าน ก็สรุปนะคะชุดสรุปล่างก็หกเจ็ดหกแปด ห้าเจ็ด ห้าแปดนะคะเน้นเน้นหนักหนักหกแปด หกแปด แปดหกด้วยนะคะทุกท่านหกแปด แปดหกนะคะเน้นเน้นหนักหนักนะคะทุกท่านล่างนะคะทุกท่าน ตามนี้นะคะของหมาน้อยคอยรักนะคะทุกท่าน ปล่อยออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะคะทุกท่านขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณทุกทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมและกดติดตามนะคะก็สำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกท่านสวัสดีค่ะ